พี่เจฟวันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบกรองตู้ปลาค่ะ อันนี้สอบถามว่าขอความรู้ครับกรองข้างในเต็มแบบนี้กับกรองบนอันไหนดีกว่ากันครับ
ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวว่าคุณชอบแบบไหน ถ้ากองข้างบนเนี่ยก็จะดูตู้โล่งแต่ก็จะเกะกะข้างบนแต่ถ้ากองข้างข้างบนก็จะไม่เกะกะก็มาอยู่ตรงข้าง ระบบกองอ่ะมันก็เหมือนกันแหละแค่น้ำไหลผ่าน
อืม
นะครับแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับอย่างผมชอบกองข้างเต็มอย่างเงี้ยมากกว่า
เพราะว่าไม่ชอบให้มันรกข้างบนอะไรอย่างนี้ปะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพอ่ะจะกองข้างกองบนก็คือคุณภาพได้เหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกัน
โอเค
ก็คือแค่มีกองก็เหมือนกันละ
เออ
มันจะมาอยู่ตรงใยแก้วมันจะมาอยู่ตรงวัสดุกรองที่เราใส่เข้าไปว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่ของแบคทีเรียเยอะก็จะกรองน้ำได้ดี
ขึ้นอยู่กับไอ้ตัววัสดุกรองตรงนี้ด้วยมากกว่าไม่ว่าจะมุมไหนคือแล้วแต่ว่าเอาลกตรงไหนแล้วสบายตาสุด
ใช่ จริงๆนะผมจะบอกว่าการเลี้ยงปลาแล้วแต่ความสะดวกถ้าในวันที่ผมมีร้านแถวบ้านทำกองบนได้ดีผมก็จะใช้กองบนผมมีร้านแถวบ้านทำกองข้างได้ดีผมก็จะใช้กองข้างผมมีคนแถวบ้านทำตู้โล่งได้ดีผมก็จะใช้ตู้โล่งผมใช้อะไรก็ได้ที่ผมหาได้สะดวกที่สุด
โอเค
แค่นั้นเลยนะ
ค่ะ
แล้วแต่เราสะดวก
อืม